สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของตัว Pocket WiFi สี่ จี นะครับ Huawei รุ่น อี ห้าห้าเจ็ดหก นะครับผม แล้วก็จะมา บอกเล่าวิธีการนะครับทดสอบสินค้าก่อนจัดจำหน่ายนะครับผมว่ามีวิธีการยังไงนะครับผมเพื่อให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจในการสั่งซื้อสินค้าเข้ามานะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น Pocket WiFi แบบมือสองนะครับซึ่งเราจำหน่ายอยู่ในราคาประหยัดนะครับ ถูกกว่ามือหนึ่งนะครับค่อนข้างมากนะครับก็สภาพสินค้าโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นะครับตัวก็จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องนะครับคู่มือการใช้งานแล้วก็สายชาร์จนะครับผม อุปกรณ์จะมีประมาณนี้นะครับผมตัวอะแดปเตอร์รุ่นนี้ก็จะไม่ได้มีแถมนะครับมือหนึ่งก็ไม่ได้แถมนะครับดังนั้นก็จะมีอุปกรณ์อยู่แค่นี้นะครับผม ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวเครื่องก่อนครับตัวเครื่องรุ่นนี้จะเป็นเครื่องปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่ทางร้าน ได้มานะครับ ก็ แบตเตอรี่ก็สภาพประมาณนี้นะครับตัวเครื่องทั้งแบตเตอรี่ก็สภาพประมาณนี้เลยนะครับ ด้านในก็จะมีที่ช่องใส่ซิมเป็นซิมขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับเป็น ไอ พี ที่เข้าตั้งค่านะครับแล้วก็มีรหัสผ่านนะครับ แล้วก็มีชื่อ Wi-Fi รหัสผ่าน อ ของตัว Wi-Fi Pocket ตัวนี้นะครับผม หลังจากที่เราได้รับตัวเครื่องมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำกับตัวเครื่องก็คือเราจะชาร์จ แบตเตอรี่นะครับให้เต็มก่อนนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับการชาร์จแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับจะมีไฟสถานะเป็น ไฟสถานะแบตเตอรี่นะครับระหว่างชาร์จจะมีไฟกระพริบสีเขียวนะครับชาร์จเต็มแล้วนะ ไฟสีเขียวตัวนี้ก็จะหยุดกระพริบนะครับผม อันนั้นคือเต็มนะครับหลังจากแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับสิ่งแรกที่เราจะทำนะครับคือเราเข้าไปหน้าตัวการตั้งค่านะครับเฟิร์มแวร์นะครับเช็คเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับว่าเฟิร์มแวร์มีอัปเดตไหมนะครับผมแล้วก็เช็คในส่วนของแบตเตอรี่นะครับว่าแบตเตอรี่ คุณภาพแบตเตอรี่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์ไหมนะครับประมาณนี้นะครับว่าแบตเก็บไฟตามปกติไหมนะครับผม ส่วนที่สองที่เราจะเช็คนะครับก็คือ จะเป็นส่วนของตัวอ่า Wi-Fi นะครับว่าส่งสัญญาณ Wi-Fi ออกจากตัวเครื่องเนี่ยความแรง ที่เราอยู่ใกล้ตัวเครื่องเนี่ยมีความแรงอ่า ตามปกติไหมอ่าก็จะมีขีดสัญญาณบอกนะครับว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะประมาณนี้ครับผมก็ปกติก็ถ้าเราอยู่ใกล้ตัวเครื่องที่ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยก็จะต้องเต็มนะครับความแรงของตัวสัญญาณนะครับอันดับแรกนะครับอันดับที่สองที่เราจะเช็คในเกี่ยวกับในส่วนของ Wi-Fi คือการเชื่อมต่อนะครับว่าสามารถเชื่อมต่อได้ไหมนะครับ จากชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านหลังตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ถ้าเชื่อมต่อได้ปกติเราก็จะทำการเช็คในส่วนของดาวน์โหลดและก็อัปโหลดผ่านตัวซิมการ์ดไม่ว่าจะเป็น AIS DTAC TRUE แล้วก็ TOT นะครับตัวนี้ก็จะรองรับ AIS DTAC TRUE แล้วก็ TOT ที่เป็นความถี่ สองพันสามร้อย ด้วยนะครับอ่า เราก็จะทำการทดสอบว่ามีดาวน์โหลดแล้วก็อัปโหลดได้ตาม แพ็กเกจโปรซิมที่เราใช้งานหรือไม่นะครับปกติก็จะได้ ตามแพ็กเกจแล้วก็สูงขึ้นไปกว่าแพ็กเกจนะครับประมาณนี้นะครับผม ถ้าตัวเครื่องไม่มีปัญหาอะไรเราก็จะทำการ ลงสินค้าจัดจำหน่ายนะครับ พร้อมรับประกันให้กับลูกค้าเพิ่มเติมอีก หนึ่ง เดือนนะครับ ดังนั้นในส่วนของกระบวนการทั้งหมดเนี่ยครับ ลูกค้ามั่นใจได้นะครับ ว่าจะได้รับเครื่องที่ได้รับการทดสอบนะครับ แล้วก็การใช้งานได้ตามปกตินะครับผม ในส่วนถ้าลูกค้าสั่งซื้อสินค้าไปแล้ว มีปัญหาเกี่ยวกับตัวเครื่อง ปัญหาเกี่ยวกับเทคนิคการใช้งาน สามารถทัก แชทผ่าน ร้านค้าได้เลยนะครับ ร้านค้าก็จะยินดีตอบแล้วก็ให้บริการอยู่อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผม ในส่วนของการรับประกันทางร้านจะมีติดไว้ประกันไปนะครับ ในส่วนของด้านในตัวเครื่องตรงนี้นะครับ ลูกค้าต้องรักษาไว้ประกันนะครับ ไม่ให้ฉีกขาดนะครับ ตามปกติของการรับประกันทั่วไปนะครับ ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Pocket WiFi รุ่น อี ห้าห้าเจ็ดหก รุ่นนี้นะครับ เรียบหรูแล้วก็ดูดีนะครับ เหมาะสำหรับพกพาอย่างมากนะครับ สภาพสินค้าก็ประมาณนี้ขึ้นไปทุกทุกชุดนะครับ ครับฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ